ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มากรุงเทพครับ
เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกครับ รู้สึกดีใจครับ
ตื่นเต้นไหมจะได้เข้าไปข้างในแล้ว
ตื่นเต้นค่ะ
วันนี้อยากดูอะไร
โครงการโรซ่านะคะให้โอกาสหนูได้มาเที่ยวได้มาเจอเพื่อนใหม่ค่ะ
ตื่นตาตื่นใจครับ
สนุกมากๆเลยค่ะ
ดีใจ
มันเสียวครับ
มันเสียว
อร่อยครับ ม่วนหลาย
สนุกครับ
ไปไหนนะ
เมืองหิมะครับ เลย
กระโดดเลยค่ะโลดเต้นแบบ
คักอีหลีม่วนอีหลีครับ
เต็มสิบครับ
ให้สิบเลยครับ
ให้ยี่สิบเลยค่ะ ให้ร้อยสามร้อยครับ
โครงการโฮมฮักนักกีฬาน้อยสานฝันเด็กน้อยไปถึงนักกีฬาทีมชาติได้ครับ
ให้ความเป็นนักกีฬามั่นใจในตัวเอง สุขภาพของหนูแข็งแรงขึ้น
มีวินัยตื่นตั้งแต่เช้าขึ้นครับ กีฬาทำให้เรามีอนาคตที่ดีครับ
ผมจะเอาประสบการณ์ครั้งนี้ไปพัฒนาตัวเองให้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติให้ได้ครับ
ขอขอบคุณโครงการโรซ่าโฮมฮักนักกีฬาน้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โรซ่าร่วมกับสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานในการออกกำลังกายของเด็กๆนะครับและเราเชื่อว่านี่จะเป็นพื้นฐานในการทำให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
เด็กทุกคนจะถูกกระตุ้นให้เคลื่อนไหวหลายรูปแบบ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาความสัมพันธ์การเคลื่อนไหวของระบบประสาทสั่งการทั้งร่างกาย
นี่คือสิ่งที่เรา โรซ่าตั้งใจที่จะคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมโดยเฉพาะในพื้นที่ของเขตภาคอีสานตอนบนที่เราถือว่าเป็นดินแดนที่เป็นบ้านเกิดของโรซ่านะครับเด็กเหล่านี้ก็คืออนาคตของผืนแผ่นดินแห่งนี้เราเชื่อว่าประสบการณ์ดีๆในกรุงเทพ สี่ห้า วันนี้ซึ่งเกิดจากความพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจผมเชื่อว่าความสำเร็จนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เตือนใจและเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กว่าวันหนึ่งในอนาคตที่เขาเผชิญกับ การท้าทายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวก็ดีปัญหาชีวิตปัญหาการทำงานก็ดีความมุ่งมั่นพยายามแบบนี้แหละจะนำความสำเร็จมาสู่เขาในอนาคตได้